สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เอ่อมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็สิพาพี่น้องมาปลูกตะไคร้ไว้ถ้ากินเนาะครับเนาะก็สิเป็นผักสวนครัวน้อยๆอยู่ในไต้หวันครับผม มื้อนี้ก็แดดเพิ่งออกครับผมแต่ว่า สาเหตุเป็นหยังที่ผมคือต้อง ปลูกไว้ได้กินเองเนาะครับก็คือ ผักอยู่นี่เนี่ยมันแพงครับพี่น้องตะไคร้สองหัวนี่ครับ กับข่าหัวหนึ่งกับใบมะกรูดหัวหนึ่งนี่ครับผม มูลค่านี่ หนักกว่าบ้านเรานะครับ สามสิบบาทสี่สิบบาทเนาะครับคือจั่งพวกผักอีตงผักอีตู่นี่ครับ อยู่บ้านเราก็กำละห้าบาทสิบบาทเนาะครับเนาะ แต่อยู่นี่บ่ได้ครับ ถ้ามีหม้องปลูกกินได้ก็คือให้ปลูกเนาะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่ง
สองคนเลยเราพาขี่รถเมล์
อันนี้ก็สิเป็นสวนน้อยๆครับพี่น้อง
ขี่รถไฟลองเบิ่งนะ
เพราะว่าคันบ่ปลูกไว้นี่ก็คือหนักอีหลีครับผักอีตู่นี่แฮ่งหนักครับพี่น้องนี่ผักอีตู่นี่
ไปกันกับเราแล้วแต่ว่า
อยู่ไกลจากยังอยู่ปะ
เป็นไปได้ก็ต้องปลูกไว้กินเองครับ
ว่านัดกันไปเจอกันอยู่
ผักอีตู่นี่ สามสิบห้าบาทครับพี่น้องได้บ่หลายครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบในนี้แล้วก็สิให้มันขายเนาะครับเนาะอันนี้อันนี้บ่ได้ขายนะครับคือปลูกไว้ได้กิน ให้มันเปรียบเทียบในนี้ก็ อยู่นี่ขายได้บ่ต่ำกว่าร้อยนะครับนี่ผักอีตู่เนาะครับเนาะ เพราะอันนี้สิเป็นพื้นที่ย่อมๆครับที่ปลูกกินไว้เองเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาปักตะไคร้นี่ครับบ่รู้ว่าสิแตกบ่แตกอันนี้ก็ซื้อมาจากในร้าน ร้านค้านะครับแต่ว่าสิมาปลูกไว้เพื่อมันแตกไว้ให้เราได้กินนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นแบบ ลดต้นทุน เพิ่มรายรับเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิมีใบกะเพรานะครับต้นบักพริก อันนี้เน้นๆผักอีตู่ครับเพราะว่าผักอีตู่นี่ใส่ดูแห้งนะครับใส่ต้มปงต้มปลานะครับเนาะ อันนี้เป็นผักหอมครับพี่น้อง นี่ผักหอม ผักหนอกก็บ่กล้ากินหรอกอันนี้ผักแพรวอุ้ย อืมผักแพรวก็มีหอมเปรย์ก็มีครับนี่
เดี๋ยวให้กันซ่อมเก็บเก็บขั้นใดเยอะเลยจะดู
แต่สวนก็สิรกจักหน่อยครับเพราะว่านี่ปลูกเทิงดาดฟ้าครับ ต้นบักพริกก็กำลังแตกพี่น้อง ส่วนที่แตกแล้วก็มีครับ ต้นมะกอกบางอย่างก็มีครับเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบนดาดฟ้านะครับหอพักหอพักก็บ่ได้ใหม่ครับเก่าๆโรงงานล้อมรอบครับพี่น้อง ส่วนโรงงานผมก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ นี่นะครับเนี่ยเป็นตึกนี่ครับหลังหลังคาสีแดงนะครับมีแทงน้ำมันถึงหลายๆอันนะครับ อินวินนะครับผม หมากผักไส้ก็มีครับแต่ว่าอันนี้ คนที่เขาจะมาอยู่ก่อนเขาจะปลูกไว้เนาะครับเนาะ แต่สำหรับผมเดียว สิลองปลูกตะไคร้เบิ่งเดี๋ยวผมหาหม่องก่อน เพราะว่า คนอยู่นี่นะเขาเจ้าก็ปลูกแบบผสมผสานครับเพราะมันแพงอีหลีพี่น้องมันมันแบบว่า ธรรมดาครับผม แพงแห้งอะนะ เขาเจ้าใส่พื้นที่นิดหน่อยครับบ่ได้ใส่พื้นที่หลายแล้วก็ปลูก เนาะ แต่แต่สิเกิดบ่เกิดเด้อพี่น้อง นี่ปลูกผักไว้ได้กิน แพงอีหลีครับมันว่าแพงธรรมดา นี่ แต่เขาเจ้าปลูกได้ดอกแต่คงสิเกิดบ่เกิดนะครับ โอ้ยคั่วคั่วอีกก่อน ในใจก็อยากปลูกไว้ทุกผักทุกชนิดแหละครับแต่ว่า ในผักหายากแรงครับผมอยู่ไต้หวันนี่ หายากอีหลีมันในผักครับ เอาเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาหดจะเข้า นี่กระปุงกระปิงปิงกระปุง โอ้ยกระปุงแม่ นี่ผักบุ้งครับเขาจะเอามาปลูกไว้ นี่ละน้ำนี่ละ หดลงไปมันจะมีวิตามินเติมกัน นี่ทางทางข้างก็สิเป็นเขา เวลาออกไปเฮ็ดงานก็ย่างครับย่างลงไปข้างล่าง หน้าหอนี่ครับ ย่างไปตรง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 ขึ้นไปพู้นก็ไปเลี้ยวขึ้นอ้อมอ้อมพู้นนะครับก็มานี่มาเข้าโรงงานของผม ผักทุกอย่างบ่ว่าสิเป็น เอ่อ ผักชีผักหยังผักผักพวกผักอีสานเดี๋ยวผักกะแยงผมจะมาปลูกอยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าผมสิเหน็บติดบ่เนาะเพราะว่ามันบ่มีรากมันบ่มีเมล็ดพันธุ์มันแหมครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ ซื้อทุกมื้อทุกมื้อ ก็แพงคือจั่งตะไคร้นี่ก็ซื้อเช้าเที่ยงแลงครับ แต่ตะไคร้นี่เช้าเที่ยงแลงก็เบิดไปร้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ผักอีตู่อีกเวลาเราประกอบอาหารจั่งซี้ครับ คลิปนี้ก็คือว่าผมมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่าเออ มันแตกต่างกันส่ำใดราคามันเป็นจั่งใด บักเขือเลน ถาดหนึ่ง สามสิบสี่สิบบาทครับ บ่ฮอดสามสิบหน่วยซ้ำ ก็เลยจำเป็นต้องได้ปลูกกินเองครับ นี่คือมูลค่า ทาง พืชผักสวนครัว นะครับที่เรา ต้องเอ่อ หาจุดแก้ไขเองเพราะว่าในเมื่อมันแพงเราก็ต้อง มาปลูกกินเองครับถ้าเกิดว่าไปซื้อ ก็บ่ไหวนะครับผมเพราะว่าของในต่างประเทศนี่ถ้าเป็น พวกผักพวกมีก็คงสิรู้ๆกันอยู่ดอกครับผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็สิคือสิแบบเดียวกันนั่นล่ะครับแพงนะครับเนาะ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผมนี่แหละครับที่เห็น ปลูกกินเองประหยัดกว่า นะครับ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม